ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็แน่นอนนะฮะมาอยู่กับกล่องกุญแจอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โห นี่มันช่องหลักไลค์ได้อย่างเดียว นะท่านผู้ชมอ่ะกดไลค์กันเข้ามาสักนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแน่นอนว่ากล่องที่จะมารีวิววันนี้นะฮะมันก็ต้องเป็นกล่อง 1,050 กุญแจกล่องหมายเลข7ที่กล่องละ1 BP นะแต่ราคากุญแจนั้นแสนแพงนะฮะอ่ะลุยเลยนะครับลองดูนะว่าประมาณเท่าไหร่นะครับผมคิดว่า อู้เป็นหมื่นเลยเหรอวะ900อุ้ยมันแพงอย่างวะอันนี้มันคูณ10เหรอกล่องหนึ่งมัน200คูณ10ก็คือ 20,000 นะครับ100กล่อง 20,000 50กล่อง 10,000เหรอกล่อง UCL ข้างในมีอะไรวะเนี่ยอันนี้กุญแจเดี๋ยวดูในกล่องกันนะ ในกล่องนี้คือสุ่มนะครับ 20% หมดเลยนะโอ้มี BP ด้วยเหรอ150 ล้านล้านถึง300เหรออ่ะลองดูสัก 10,000นะครับ 10,000จะได้สักกี่กุญแจวะจะได้สักกี่กล่องวะอ่ะลองดูนะ ไหนๆรีวิวก็จัดให้มันเบิ่มๆนะครับ โอ้โหได้มา500กล่องเลยวะอุ้ย ได้หลายกล่องแล้วนะ 10,000 ต่ำๆ3กล่อง อ่ะโอ้โหได้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหพันกว่ากุญแจแล้ววะ อาจจะได้หลายกล่องนะครับ อันนี้เท่าไหร่ เพิ่มมาอีก1,100นะเมื่อกี้ได้ 1,400 แล้วนะชุดแรก อุ้ย 10,000นี่น่าจะได้ประมาณถึง4กล่องวะถ้าถึง4กล่องนี่แจ่มเลยนะมันต้อง 4,000 นะไม่น่าถึงวะน่าจะได้สัก3นี่แหละ3นิดๆ ปึ๊บมา เท่าไหร่ละโอ้โห 3,000 3หน่อยๆ3แล้วตีเป็น3ไป โอ้โห อุ้ยอันนี้พันอันนี้อะไรอ่ะพันนี้คืออะไรอ่ะได้พันเหรอใช่ปะวะ อุ้ย4กล่องเฮ้ยน้อง อุ้ย แม่งมาเฮ้ยมันมาเป็นพันน่ะ4กล่องว่ะผลมือท่องมือท่องนะครับอันนี้คือให้ GM Team Viewer เข้ามานะครับท่านผู้ชมรู้จักไหม Team Viewer ฉายาของพี่ก็คือโตเกียวไวนะครับ ให้ GM Team Viewer เข้ามา โอ้กูงงมากเลยโกงในซีเกมอ่ะมึงโอ้คือคนโกงนี่ก็ว่าสุดแล้วนะหมดคำจะพูดกับมันแล้วนะไอ้เหี้ยแล้วแบบคือที่ผ่านมา คนรอบข้างทุกอย่างที่เกี่ยวข้องอ่ะมันปล่อยให้มาถึงจุดนี้ได้อย่างไรเขาบอกซ้อมออนไลน์กันมาไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นนะครับมาเก็บตัวตั้งแต่วันที่อะไรวันที่1เหรอแสดงว่าถ้าเกิดไม่รู้เลยเนี่ยคนที่เล่นแทนเนี่ยมันก็ต้องซ้อมด้วยตลอดเวลานะฮะคือแบบไม่มีการให้เล่นเองเลยนะ คือ MOBA เว้ยคือเล่นเองแค่เกมเดียวมันก็รู้แล้วนะว่าเฮ้ยอันนี้มันใช่เหรอวะอะไรเงี้ยคือสมัยพี่เล่น .A เนี่ยพี่ประสบการณ์ .A กว่า8ล้านชั่วโมงนะครับใน .A 1นะ .A 2นี่ประมาณ 2-3 พันชั่วโมงนะครับสมัยนั้นเนี่ยคือพี่แบบตะเวนแข่งรอบโลกเลยนะจริงรู้จักเดนดี้ไหมเดนดี้อ่ะเด็กน้อยอาจจะรู้จักแค่ท็อปส่งท็อปสันอะไรเงี้ยแอนนาอะไรเงี้ยไม่รู้จักเดนดี้ป่ะเดนดี้ที่แชมป์ TI นะครับสมัยนั้นอ่ะที่แบบว่าไม่เคยเล่น Enigma ไงแล้วก็อยู่ดีก็เลือก Enigma เข้ามาจะ Black Hole ถามว่าเดนดี้เล่นเป็นไหมเล่นไม่เป็นแล้วทำไงถึงแบบเทพขนาดนั้นเพราะว่านี่พี่เนี่ยพี่ TeamViewer เข้าไปเดนดี้ก็ Discord มาบอกว่าเฮ้ยจารไวครับ TeamViewer ไปเล่น Enigma ให้ผมหน่อยได้ไหมผมอยากได้แชมป์ TI เดี๋ยวป๊อปปี้ด่าอะไรเงี้ยพี่ก็แบบโอเคจัดไปอะไรเงี้ยป๊อปปี้ไม่รู้เลยนะครับไม่รู้ประมาณนั้นแหละไอ้ไวมันอ่านในไหนวะหรือว่ามันอู้คนเดียว <laughs> คือบางทีพี่ก็อยากโม้พี่ก็แค่อยากโม้เฉยๆอะโม้เลยไม่ได้เหรอคือพี่ก็อ่านอยู่แต่พี่ขอพูดที่พี่อยากพูดก่อนแล้วพี่ค่อยมาตอบทีหลังว่าพี่อู้คนเดียวมานี่แบบใส่ลายป้ายสีเกินเนาะมันขาดกุญแจครับไอ้อ๋อมันขาดนิดนึงขาดไปประมาณ60อ๋อคือจะบอกว่าขาดกุญแจไป60ใช่ไหมน้องคือจะบอกแค่นี้แล้วเดี๋ยวพี่กดเข้าไปเดี๋ยวมันก็เห็นนะน้องน้องฟังไปไหนฟังไปไหนน้องเดี๋ยวไอ้ก็ไปซื้อมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวคุณน้องครับเนี่ยชุดเดียวเนี่ย200ก็ได้แล้วคือถ้าแบบน้องจะมาให้พี่รีบตอบแค่200กุญแจเนี่ยแทนที่จะให้พี่โม้ให้คนอื่นฟังให้คนที่เขากดเข้ามาดูในคลิปแล้วเขาก็ฟังพี่โมไปเรื่อยๆด้วยความเพลิดเพลินจำเริญจิตใจอย่างเงี้ยน้องมันบัดใจ มันโห มันเรื่องเล็กน้อยแม่งก็ เนี่ยพี่ก็กดมาซื้อเนี่ย เฮ้ยกล่องเดียวมันได้แค่นี้เองเหรอจริงเหรอแล้วพี่ได้เป็น 4,000 ได้ยังไงวะแน่นอนว่าเกมเมอร์อย่างเรานะครับถ้าขาดลูกตาไปนี้มันจะเล่นเกมยังไงนะมันจะดูซีรีส์ดูหนังฟังเพลงได้เยี่ยงไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมาปกป้องลูกตากับแว่น Ophtus Zero นะอันนี้ตัวเลนส์ amber นะครับจะช่วยกรองแสงสีฟ้าได้ถึง 73% เลยนะมากกว่าเลนส์กรองแสงปกติถึง 1.5 เท่าทำให้เราเล่นเกมได้แบบสบายลูกตาเล่นเกมได้นานขึ้นมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับ Ophtus Zero รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเบาสบายมากๆนะครับสามารถทักไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจ Ophtus ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะใช้โค้ด FIFA What the Fuck เพื่อรับส่วนลด100 บาทด้วยวาร์ปอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วกูได้ 4,000 ได้ยังไงวะ เห็นกำด้วยครับ50อ่ะ มันต้องข้ามด้วยนะฮะ12เองเหรอเฮ้ย <laughs> อีก4กล่องครับน่าจะได้แหละ เป็นพันเลยเหรอวะ เป็นพันเลยเหรอกูถึงจะได้อันนั้นนะทำไมรู้สึกแปลกๆรู้สึกได้น้อยเกิน เอ้าอันนี้ได้เยอะเฉยอ๋อมันเปิดกำน้อยมันให้น้อยเดียวนะครับมันต้องเปิดทีละเบิ่มคือลือนะครับ อ่ะท่านผู้ชมโอ้โหพี่บอกเลยว่าพี่ซัดรัวนะครับเพราะเปิดทีละใบเดี๋ยวกลัวมันให้ซ้ำนะฮะ BP เนี่ยมันก็ดีนะมันได้เยอะดีนะแต่ว่าการ์ดอย่างอื่นเนี่ยมันน่าจะเทพกว่านะอันนี้อะไรเนี่ย8โอ้โหมีการ์ดบวก8ถึงบวก10ด้วย เฮ้ยมันมีบวก10มาด้วยเหรอแต่เป็นปีแบบว่าเก่าๆนะครับแต่ก็ไม่แย่มากนะ FC Ambassador อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ได้บวก10มาก็เทพอยู่นะฮะบวกเองก็คงไม่ทำเนาะแล้วก็การ์ดพวกนี้มันบวก8เลยนะครับท่านผู้ชมเงินคุ้มกว่าเหรอลองดูนะฮะ4ใบนะเงินสักอันก็ได้นะ ไม่ติด แต่ถ้าเงินหมด ไม่ไหวเฮ้ย60ไพเลยเหรอเฮ้ยเงินมาด้วยเฮ้ยได้ทุกอันน้องได้ทุกอันโอ้ยอันนี้ GM แบบว่าทีมวิวเวอร์เข้ามาเปิดให้หรือเปล่าเฮ้ย20ไพเลยเออ เฮ้ยบวก10ว่ะเฮ้ยได้ทุกอันนะรีวิวครบถ้วนเลยน้องโอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ยโอ้เด็กน้อยแบบว่ายังไม่จบกับ200พอมันไม่พอก็คือไม่พอนั่นแหละก็คือซื้อให้มันครบนั่นแหละสุดท้ายก็คือครบอ่ะจังหวะนี้ครับขอสัก300ไป ยังไงฮะโอ้โห170ว่ะถือว่าน้อยนะแต่ว่าก็ยังเยอะอยู่ดีนะ M ได้170ล้านล้านนะโอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมช่วงนี้แบบว่าเงิน M ระเบิดระเบ้อนะครับโอ้โหบวก10ว่ะไม่น่าออกผมว่าน่าจะมาสักบวก8นะครับโอ้โหแต่บวก10ถ้าเกิดออก23 hard work เฮ้ยแต่มัน20ไพ่เองนะแสดงว่าตัวเทพนะเนี่ยใช่ไหมตัวเทพแต่มันคงไม่ออกบวก10นะครับเพราะว่า20ไพ่มันจะไม่ออกบวก10อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าตัวมันเทพเกินอุ้ยอันนี้เบอร์ไฮไลท์นะเนี่ยเปิดนี้ก่อนนะครับ ขออิลิคันโตนะผมเห็นคนเปิดได้เยอะนะ ดีโก้ฟอร์ลันอะไรเงี้ย number 7อ่ะ เฮ้ยมาจริงเหรอ ลาเป็นโอ้โหบูตาเกนโย ลาอูเปล่าวะเฮ้ยลาอูแพงกว่า หรือเปล่าเท่ากันโอ้โห80 ล้านเขาบวก10กันลืมๆเลยเหรอจริงป่ะ เอ้ยถ้าเป็น FC บวก10แบบซอนฮึนมินฟันไดอะไรเงี้ยเทพนะตกลงเงินคุ้มเงินได้เยอะนะเพราะว่าการ์ดเมื่อกี้คือได้การ์ดได้ลาอู80 ล้านใช่ไหมขายหักภาษีเหลือ60นะครับได้เงินนี่คือ170เลยนะครับต่ำๆนี่คือ150ดวงดีๆก็คือไป300โอ้โหและจังหวะนี้ป่ะ อยากได้บวก10อะ ตัวไรก็ได้ จังหวะนี้พี่คลิกไปแล้ว น้อง FC F ใช่หรือเปล่าวะฟันได เฮ้ยปีอะไรวะเนี่ย เฮ้ย FC บวก10ฟันได ไอ้เหี้ยบวก10ล้นตลาดเลยอ่ะฟันไดมันไม่มีหรือเปล่าฟันไดอ่ะฟันไดเลยนะเว้ยบวก10ฟันไดอ่ะ เฮ้ยเขามีขายเฉยเลยมา อะไรวะ โอ้โห เราทำ full แบบบวก10 ambassador ไหมมีครบอยู่มั้งมันมีปีอะไรบ้างวะ HG อะไรเงี้ยมันตัวเทพอยู่นะมันปีมันได้อยู่นะแต่ผมว่าอีกหน่อยการ์ดบวก10ปีพวกนี้น่าจะมาเยอะมากเลยโอ้โหซื้อบวก9มึงเพิ่มไปเอาบวก10ไม่ดีก็เลยเออลิงฮาแลนด์โอ้โหจูดเบลลิงแฮมบวก10คือบวก10 stat มันก็ยังไม่เยอะนะแต่มันบวก10เลยนะเว้ยมันเทพสุดๆไปเลยนะซอนฮึนมินเนี่ยความเท่เนี่ยแม่งมานะครับแต่ stat เนี่ยไอ้พวกบวก8ปีใหม่ๆมันเกินไปแล้วนะ full team บวก10บ่มันก็เท่อยู่นะเอาจริงนะมันมีปีอะไรอีกบ้างวะ HG อะแล้วก็23 Hard Work CC เหรอ โอ้โหโรนลโดปีนี้บวก10ก็เทพอยู่นะมันเทพเพราะมันเท่เนี่ยบวก10เพราะว่าหากันไม่ควักนะเนี่ย โอ้โหแล้วตัวดีๆมีมากมายได้ฟันไดตัวที่แบบว่าเต็มตลาดว่ะแสดงว่าบวก10ก็ออกง่ายเขาก็เลือกปีมาเนาะเอาที่พลังมันไม่เยอะมากแต่ก็ปีไม่น่าเกลียดนะปีก็พอได้อยู่นะแล้วก็ top price มา20เองอ่ะก็ถือว่าโอเคเนี่ย ถือว่าแจ่มอยู่อ่ะใบสุดท้ายครับ60 price นะฮะ60ตัวที่แพงที่สุดในปีที่เรียกว่าโคตรแจ่มนะครับอยากได้เดมเบเล่24นะไม่รู้จะมาป่ะไม่ก็คริสเตียโนโรนัลโดอะไรเงี้ย กุลิตอาร์ไนอะไรก็มา จังหวะนี้ เฮ้ยบัลลงดอร์เฮ้ย โรนัลโด ใช่ป่ะวะ โอ้โหลุยฟิโก้300เลยเหรอ มันก็โอเคอยู่นะเนี่ยโอ้โหเสียงเป็นไรเสียงแหบ อุ้ยมันโง่จังวะกลิ่นนี้แม่งโคตรเอาอ่ะอันนั้นคือแบบห่วยสุดอ่ะไออะไรนะที่ได้ลาอูอ่ะถ้าได้ใบพวกนี้ได้หมดเลยนะเนี่ยใช่ไหมบวก10ไม่ก็ยังมันก็ไม่ดีนะบวก10ก็ไม่เท่าไหร่วะมันต้องเปิดในตัวดีๆเลยอันนี้โอเคนะอันนี้ดีสุดนะครับ60ไฮนี่คือดีสุดแล้วลองมาก็เงินนะครับอีก2อันนั้นก็ไปลุ้นเอามีคนแบบว่าอุ้ย กินเงินเอ็ม หอม <laughs> ไปเลย <laughs> รีบใช้เงินหน่อยพี่ก็ขายไว้ก่อนนะ
เห็นจารร่ำรวยแล้วผมทำใจไม่ลาย
อุ้ยไม่เป็นไรครับน้องอุ้ยขอบคุณเสี่ยวดมครับเสี่ยวดมครับสวัสดีครับขอบคุณ500 บาทเสี่ยวดมเฮ้ยทำใจไม่ได้อะไรเสียเขาเรียกว่าเปิดให้มันเพลิดเพลินกันบ้างเปลี่ยนกันบ้างเนาะไม่ใช่ว่ากล่องเช้งจะเพลิดเพลินอย่างเดียวให้ผมได้เพลิดเพลินบ้างนะฮะโอ้โหโดนหักไปเท่าไหร่วะเนี่ยอันนี้ใช่ไหมเนี่ยโดนหักไปขนาดนี้เลยเหรอวะ300อ๋อมัน300เท่านั้นโดนหักไป50นะครับก็โอเคโอเคละ